ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ พระธาตุนางคอยนะฮะเป็นเรื่องราวของ ประติมากรรมเอ้ย เขาเรียกอะไร เรื่องราวของครูบาบุญชุ่มนะฮะเมื่อชาติปางก่อน เราก็เลย มีเรื่องราวของหญิงสาวที่เป็นพระธาตุนางคอยเรื่องเนี้ย เกี่ยวกับเรื่องของ ขุนน้ำนางนอนด้วยเป็น ต้องรู้เจาะลึกของครูบาบุญชุ่มนะครับเป็นเรื่องราวของอดีตชาติของท่านนะฮะแล้วท่านก็ เขาเรียกว่า
ดู
เป็นสาย กรรมฐาน
ไปขึ้นไปข้างบน
นะฮะวิปัสสนาตอนนี้ก็ไม่อยู่ในประเทศไทย นะฮะไปอยู่ที่พม่านะฮะเนื่องจากท่านผูกพันกับเรื่องราวของนาง เนี่ยแหละ
พระธาตุนางคอย
พระธาตุนางคอย ซึ่ง ก็ นะเป็นที่ที่แบบ ส่วนใหญ่จะ ไม่มีคนรู้จัก นะฮะจะเป็นแค่ลูกศิษย์ลูกหาเท่านั้น
ลอง search ดูได้ใน Google อ่ะ
อ่า ที่เข้ามาพอดี เดี๋ยวเราจะไปที่วัดของท่าน
อืม
นะฮะแต่ตรงนี้เนี่ยท่านเลยสร้างแยกออกจากวัดนะฮะพระธาตุนางคอยซึ่งสร้างมานานแล้ว นะประวัติตรงนั้นก็ ลองไปเสิร์ชหากันนะฮะ
อืม ไปเคาะระฆัง
อาจจะเป็นเรื่องลึกเข้ามานิดนึง
เคาะพระเคาะระฆังที่ความโชคดีเขาเคาะสามครั้ง
สามครั้งสามอันหรือว่าอันละสามครั้ง
ไม่แน่ใจอ่ะเม่งหนึ่งแล้วก็เรียงกันละมั้ง
อ่ะเริ่มนะฮะ อ๋อเอาง่ายๆถวายสร้าง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตอนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ อ่ายี่สิบ กว่าปีแล้วนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลย จะบอกว่าที่แห่งนี้เนี่ย ครูบาบุญชุ่มนะครับมาสร้างกุฏิไว้ตั้งแต่ตอนอายุสิบสามขวบตอนนั้นยังเป็นเณรอยู่นะ เจ๋งไหมคือท่าน
สิบสาม
ใช่แล้วเนี่ยเดี๋ยวลองไปถามชาวบ้านนะ
อืม เสียงอันไพเราะและเพราะพริ้ง
อ่าต้องดังกันวานนะโอเค
กังวาน
มาสุดยอดแดนสยามเรามาเราลั่นระฆังเรามาลั่นฆ้องกันอยู่ที่นี่นะ
เดี๋ยวเราเราไปถามตรงคนที่อยู่ตรงนู้นก็ได้
เดี๋ยวไป เจอกัน ขอให้ได้เจ้านี้นะขอให้ได้เงินล้าน ขอให้เขาทำวิสาหกิจชุมชนของเราเนาะ ขนลุกเลยทำไมถึงต้องขนลุก เมื่อขึ้นมาอยู่เหนือสุดของ
มุมนี้สวยมากป้าถ่ายรูปให้หน่อย
นะฮะ นี่มันเป็นประติมากรรมโอ้โหเห็นหินเห็นหินก็รู้แล้วนะฮะว่า
ป้าเข้าไปยืน
โอ้ทำมาเป็นร้อยปี
อืม สวยมาก
นะ ซึ่งอ่า อาจจะมีการบูรณะ นิดหน่อย แต่ดูความแล้ว นะฮะ
ดูหินดูหิน ของเก่าจริง
โอ้ที่สำคัญ นะครับ อันนี้ก็
ศาลาริมน้ำ มองลงไปด้านล่างเป็นไรอ่ะ
โอ้โห นี่หรือเปล่าที่ท่านบอกท่านสร้าง ศาลาไว้ที่นี่
อืม
ในตอนที่ท่านอายุสิบสามตอนเป็นเณร ทรงจัดงานและถูกการบูรณะนะฮะ ถ้าด้านล่างต้องเป็นโครงไม้แบบเนี้ย นะด้านล่างน่าจะเป็นโครงไม้แบบนี้ แต่เนื่องจากวันเวลาผ่านไปแล้วเปลี่ยนแปลงอาจจะบูรณะแล้วก็เปลี่ยนเสาแล้วก็ถูกวาง
แล้ว แล้วตรงนู้นอ่ะ พระองค์ขาวๆทางนู้นน่ะ ที่เราเห็น
นั่นแหละครับนั่นคือสถานปฏิบัติธรรมครูบาบุญชุ่ม อีกที่หนึ่งที่ประชาชนประสบนิกรสร้างไว้
โอเค
อืมนะฮะโดยที่ท่านก็เนี่ยเดิมทีสมัยเด็กก็เรื่องเล่า ชาวบ้านก็ท่านจะอยู่บริเวณนี้ ยอด
สวยมาก มองไปตรงนู้นเป็นหมอกเลยอ่ะ
เก็บภาพสตอรี่
ป๊าป๊า แม่อยากถ่ายรูปมุมนี้
โอเคครับ ลองดูวิวเขานั้นนิดนึง แน่นอนจะเห็นวิวที่ไกลๆแต่ ดวงเนื่องด้วยหมอกเยอะนะ เลยไม่ค่อยได้เห็น
โอ้โห ยังหมอกเลย
อืม นะฮะโอเค
โอเคครับ
ครับผมและนี่ก็คือสถานวิปัสสนาสถานปฏิบัติธรรมของ ครูบาบุญชุ่มนะฮะ ได้มีโอกาสนะครับหลังจากได้เหรียญของครูบาบุญชุ่มเมื่อสองปีที่แล้วจาก กรมการแพทย์แผนไทย นะฮะ นี่ก็เป็นเรื่องราวสตอรี่ที่เรานำมาเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะที่เรามาเชียงแสน อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้ นะครับ เดี๋ยวไปร่วมทำบุญกันนะฮะแล้วก็ขอพร และนี่ก็คือ
ถอดรองเท้าพ่อ จะมาไหว้กันด้านในค่ะ
ก็ น้องพอดีมีน้องสาวฝากทำบุญ นะฮะก็เดี๋ยวจะทำบุญให้น้อง
สาว
นี่เป็นหยกครูบาบุญชุ่ม แกะด้วยหยก
น้องสาวชื่ออะไร
นกนะครับน้องนก
น้องนกชื่อจริงชื่ออะไร
แล้วก็ชนกตะเคียนตกมา
นะพัชนกตะเคียนศพนะคะ แหละเรียบร้อย
แล้วของเราอ่ะ ให้ป๊าป๊าหยก อุ้ย ตกใจ อุ้ย
ส่ง กับวานนี้นะ
เขาเรียกไอ้นี่ฮะอ่าไล่สังขาร อ่ะเดี๋ยวเราไปตีกัน ก็มีลอง
ครูบาบุญชุ่มนะคะ ตำนานของสาม
ตำนานสิบสามหมูป่าก็เกี่ยวนะฮะท่านได้มันอยู่หลังวัดท่านนี่ มันอยู่ทางนู้นน่ะ ขอพรนะครับ ให้เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จก้าวหน้า มีลูกออกมาแข็งแรงคุณแม่แข็งแรง เจริญรุ่งเรืองอายุยืน
เขามีเขาชื่อว่า อ๋อเขามีชื่อ
ใช่ นั่นแหละว่าแล้วไม่เป็นไร อยากได้
อยากได้แต่ไม่มีคน อยู่ คนเรากุญแจเหรอ ครูบาบุญชุ่ม
เอาอันเนี้ย
ตรงไหนคะ
อ่ะ
ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ที่ไหน เนื้อทองหรือเนื้อ เนื้อลมดำ